สวัสดีครับวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายหนุ่มวัยสิบห้าปี ที่มีชื่อว่าต้นกล้าซึ่งเป็นนักเรียนวัยหนุ่มของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปลุ้นกันเลยครับ กับเรื่องราวที่มีชื่อว่า ความลับของต้นกล้า เปิดเรื่องมาที่ในตอนเช้าของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดที่ไม่ใหญ่เกินไปและก็ไม่เล็กมาก แต่ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายตามประสาโรงเรียนเด็กในวัย สิบสี่ถึงสิบห้า ปี เด็กชายต้นกล้าเป็นเด็กชายที่ตัวผอมผิวคล้ำแดดผมหยิกเล็กน้อยกรอบตาดำธรรมดาธรรมดา กำลังเดินสะพายกระเป๋าผ่านหน้าอาคารเรียนด้วยท่าทางที่เรียบร้อย เขาสวมเสื้อพละแขนยาว ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนนิดๆเพราะรู้ตัวดีว่าเวลาเหงื่อออกแล้ว เสื้อนักเรียนบางๆมักจะทำให้เขานั้นเขินอายมาก เด็กชายต้นกล้าเป็นเด็กที่ไม่โดดเด่น ไม่ได้มีใครมองตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้ว เขาเงียบไม่ค่อยพูดมาก ชอบนั่งอยู่ริมหน้าต่างหรือบริเวณหน้าประตูเท่านั้น ไม่ใช่เพราะว่าอยากหลบคน แต่เพราะตรงนั้นมันจะมีลมพัดผ่านและแสงแดดตกมาอยู่พอดี และแสงนั้นชอบตกลงมาพอดีกับสมุดเล่มเก่าที่เขาชอบใช้วาดรูป แต่มีเหตุผลอีกอย่าง ที่เขาไม่เคยบอกใครเลยสักคน จากตรงริมหน้าต่างนั้น เขาสามารถมองเห็นเมจิ ได้ชัดที่สุด ซึ่งเมจิเป็นใครเหรอ เมจิเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริงสดใส ตัดผมยาวประบ่า ผูกผ้าคาดผมสีอ่อนแทบทุกวัน เธอยิ้มง่ายจนถึงขั้นที่เพื่อนๆชอบบอกว่าเธอนั้นยิ้มจนทำให้ทั้งห้องสว่าง ต้นกล้าเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยกับคำพูดนี้แต่ก็ไม่เคยกล้าพูดออกไปสักที สำหรับเขาแล้วเมจิก็เหมือนดอกไม้ที่เปล่งสีขาวสวยงามโดยไม่ต้องพยายามปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ส่วนเขานั้นก็เป็นได้แค่ต้นไม้ต้นเล็กๆที่แอบยืนมองอยู่ห่างๆเท่านั้นเอง ในทุกๆเช้าเวลาที่เมจิเข้าห้องพร้อมเสียงหัวเราะกับเพื่อนๆ ต้นกล้าก็จะทำเป็นก้มหน้าก้มตาจัดโต๊ะ แต่ความจริงแล้วเขากำลังใช้หางตาแอบมองเธออยู่ อีกฝ่ายไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองคือเหตุผลที่ทำให้ต้นกล้าอยากตื่นไปโรงเรียนในตอนเช้าทุกๆวัน บางครั้งเมจิก็หันมายิ้มให้ทั้งห้องทำให้ต้นกล้าก็เผลอยิ้มตามเหมือนกับคนบ้า แต่ก็รีบก้มหน้าหนีเพราะว่ากลัวใครจะจับได้ ต้นกล้าได้แอบวาดรูปของเธอในสมุดอยู่บ่อยๆรูปตอนผูกผม รูปตอนที่เธอหัวเราะ รูปตอนที่เธอกำลังอ่านหนังสือ บางรูปก็มาจากความทรงจำที่เขาไม่เคยลืม ไม่ได้มาจากการมองจริงๆสมุดเล่มนั้นคือความลับที่สุดของชีวิตของต้นกล้า วันหนึ่ง เพื่อนที่สนิทของเขาอย่างเจ้านัท เคยสงสัยว่า ต้นกล้านั้นวาดอะไร เพราะเห็นเขาวาดอะไรบางอย่าง แต่ต้นกล้าก็ปิดบัง ทำให้เจ้านัทนั้นยิ่งสงสัยมากกว่าสายลับซะอีก เจ้านัทก็เลยถามว่า เฮ้ยต้นกล้าเอ็งวาดอะไรอยู่วะ วาดทั้งวี่ทั้งวัน ต้นกล้าก็เลยตอบด้วยความหวาดระแวงว่าโอ้โหไม่มีอะไรหรอกนัท เราอะ วาดรูปวิวเฉยๆ เจ้านัทไม่คิดอะไรมากก็เลยเชื่อไปด้วยความสนิทใจ เพราะใครจะคิดว่าไอ้ต้นกล้าจะมีความลับที่เกี่ยวกับผู้หญิงอยู่ด้วย ต้นกล้าคิดเสมอว่าความรู้สึกแบบนี้แหละ หากถูกเปิดโปงออกไปคงน่าอายมาก จนกระทั่งวันหนึ่งครูสังคม ได้ประกาศให้จับกลุ่มทำโครงงานเรื่องชุมชนของฉัน กลุ่มละสี่คน ต้นกล้ากะจะจับคู่กับกลุ่มผู้ชายเหมือนเดิมแต่เพื่อนเขากลับ ดึงตัวไปก่อนหมดแล้ว ทำให้ต้นกล้านั้นต้องยืนอยู่กลางห้องแบบงงๆอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งมีเสียงใสๆดังมาจากด้านหลังของต้นกล้าว่า ต้นกล้า มารวมกลุ่มกับเราได้นะ เรายังขาดคนอยู่พอดีเลย พอได้ยินเสียงเท่านั้นแหละ หัวใจของต้นกล้าก็เต้นจนเหมือนจะกระโจนออกมาจากอกเลย เมจิ ได้ยืนส่งยิ้มให้กับเขา ยิ้มแบบที่เห็นแล้วลืมหายใจไปครึ่งวินาทีเลย ในกลุ่มนั้นก็จะมีเมจิ และก็เพื่อนผู้หญิงอีกสองคน และก็ต้นกล้า เด็กชายที่ปกติแทบไม่เคยคุยกับใคร ตลอดคาบเรียน เมจิชอบโน้มตัวลงมาดูงานของต้นกล้าใกล้ๆ ใกล้จนทำให้ต้นกล้าได้กลิ่นแชมพูและกลิ่นของดอกไม้อ่อนๆ ไกลจนที่ต้นกล้าต้องฝืนไม่ให้ตัวเองนั้นหน้าแดง ไกลจนทำให้ต้นกล้ารู้สึกว่าเวลานั้นหยุดหมุนไปในบางช่วง วันนั้นต้นกล้านอนแทบไม่หลับเลย หัวใจของเขาวิ่งไปไกลกว่าการบ้านทุกวิชาที่ค้างอยู่ แต่ในวันเดียวกันนั้น เป็นช่วงของฤดูฝน ที่เริ่มต้นด้วยเมฆสีเทาทึบและกลิ่นดินเปียกชื้น วันหนึ่งหลังเลิกเรียน ฝนเทลงมาอย่างหนัก เด็กๆต่างรีบวิ่งกลับบ้าน บางคนวิ่งไปหลบใต้กันศาสตร์ บางคนวิ่งไปหลบใต้อาคารเรียน แต่ต้นกล้ายืนถือร่มที่เตรียมมาเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้าน แต่แล้วเขาก็มองไปเห็นเมจิ ยืนมองท้องฟ้าพร้อมกับถอนหายใจ โถ่เอ้ย ลืมร่มอีกแล้ว ต้นกล้าก็ยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่ใช่คนกล้าหาญอะไร แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ขาของเขากลับก้าวเข้าไปหาเธอแทบจะทันทีเมื่อได้ยินเสียงบ่น เออ เออ เมจิ ใช้ร่มเราดิ เรา ได้พกมาอยู่ ต้นกล้าได้ยื่นร่มให้ด้วยมือที่สั่นนิดๆเมจิยิ้มและก็ถามด้วยความสงสัยว่า ต้นกล้าหนาวเหรอทำไมมือสั่น ต้นกล้าก็เลยตอบด้วยความเขินอายว่าอ๋อไม่หรอก แค่มันสั่นเองนิดๆไม่เป็นไรหรอก เมจิยิ้มแล้วก็พูดว่า งั้นเดินไปด้วยกันไหม ทางเดียวกันนี่นา ปะกลับบ้านกัน ต้นกล้าคิดว่าตัวเองคงเป็นลมได้ง่ายๆแน่ถ้าฝืนยังอยู่ต่อ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจเดินไปด้วยกัน ระหว่างทางเสียงฝนตกใส่พื้นดังสม่ำเสมอ เม็ดฝนกลิ้งลงมาตามปลายร่ม จนเกิดเป็นเสียงจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเล็กๆเมจิเดินใกล้จนไหล่แทบจะชนกัน ต้นกล้าพูดอะไรไม่ออกเลยหูแดงหน้าแดงหัวใจเต้นเหมือนกับวิ่งรอบสนามมาสิบรอบ เมจิกลับพูดคุยสบายๆเล่าเรื่องการบ้านเรื่องคาบพละศึกษาเรื่องเพื่อนในห้อง เสียงของเธอทำให้ทุกอย่างรอบข้างดูอบอุ่นแม้จะเป็นวันที่หนาว ก่อนจะแยกกันเมจิได้บอกว่า ขอบใจนะต้นกล้า ถ้าไม่ได้ต้นกล้าคงเปียกหมดแน่เลย แม่พอได้ยินเท่านั้นแหละเจ้าต้นกล้าก็เก็บไปนอนฝันทั้งคืน คืนนั้นต้นกล้านอนยิ้มทั้งคืนไม่หุบเลยรู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว โดยไม่รู้ว่าเขาหลับไปตอนไหน แต่ในความสุขของเขาก็อยู่ได้ไม่นาน เด็กชายชื่อกันตัวสูงหน้าตาดีเล่นกีฬาเก่งเรียนก็เก่งเริ่มเข้ามาพูดคุยกับเมจิบ่อยขึ้น บางทีก็นั่งกินข้าวด้วยกัน บางทีก็ส่งขนมให้ บางทีก็เดินไปส่งถึงหน้าอาคารเรียน เพื่อนทั้งห้องก็เริ่มล้อ บางคนก็พูดว่า กันกับเมย์ นี่เหมาะสมกันจริงๆเลยนะ ดูดิเมจิยิ้มตลอดเวลาเลยตอนอยู่กับกันน่ะ ต้นกล้าได้ยินแล้วก็พูดอะไรไม่ออกเลย เขาก้มหน้าเงียบๆเหมือนเป็นอากาศที่ไม่มีใครมองเห็น คำล้อเล่นคำนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของต้นกล้าอย่างแรง แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรสักคำ เพราะในสถานะตอนนี้ เขาเป็นได้เพียงแค่เพื่อนร่วมห้องธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้เขานั้นประทับใจได้ ซึ่งวันนั้นเป็นวันเกิดของเมจิ ซึ่งเมจิไม่ได้บอกใครว่าวันไหนเป็นวันเกิดของเธอ แต่ต้นกล้ากลับจำได้ เขาเป็นคนสังเกตเก่ง และความรักก็ทำให้เขานั้นเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีโดยที่เขาไม่รู้ตัวเองเลย เขาได้วาดรูปเธอให้เป็นของขวัญ เป็นรูปที่ใช้เวลาหลายคืน วาดแล้วลบ ลบแล้ววาด วาดแล้วลบจนพอใจ จนออกมาเป็นผลงาน ที่สวยที่สุดเท่าที่ต้นกล้าเคยวาดมา รูปนั้นเป็นรูปที่เมจิกำลังยิ้ม มีแดดอ่อนๆตกจากด้านหลังห้อง เพราะเขามักจะเห็นเธอในแสงแดดริมหน้าต่างในตอนเช้าเสมอ แต่ถึงวันที่ตั้งใจเอาจริงๆ เขากลับซ่อนรูปเอาไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิม มือก็สั่น หัวใจก็เต้นแรง กลัวทุกอย่างไปหมด กลัวว่าเธอจะไม่ชอบ กลัวว่าเธอนั้นจะคิดว่าเขานั้นพิลึก สุดท้ายเขาก็อดทนและเก็บรูปนั้นไว้ ทั้งที่ใจนั้นอยากจะมอบให้ที่สุดในโลกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมา ความใกล้ชิด ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ หลังจากวันที่ฝนตก เมจิเริ่มคุยกับต้นกล้ามากขึ้น บางทีก็ถามเรื่องของการบ้าน บางทีก็ถามว่าเมื่อกี้ครูพูดอะไรนะ เราฟังไม่ทัน บางที ก็ชวนไปเล่นโรงอาหารด้วยกัน ต้นกล้าพูดน้อยเหมือนเดิม แต่หัวใจกลับเต้นไม่หยุด ทุกครั้งที่เขาได้เดินข้างเธอ ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าตนเองกำลังพิเศษขึ้นมาเล็กน้อย แม้บางครั้งจะคิดไปเองมากกว่า แต่ก็เป็นความรู้สึกดีๆ ก็เหมือนกับเมล็ดเล็กๆ ที่ค่อยๆแตกหน่อขึ้นทีละนิดทีละน้อย ความลับก็ค่อยๆหลุดลอยออกมา วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ต้นกล้าได้เก็บของช้า เพราะมัวแต่หาสมุดงาน พอหันกลับไป เมจิก็กำลังถือสมุดของเขาอยู่ หัวใจของต้นกล้าหยุดเต้นเลยจริงๆ เพราะว่าทุกหน้าในนั้นคือรูปของเมจิเอง รูปที่เขาไม่คิดว่าจะมีใครได้เปิดดู โดยเฉพาะ เมจิคนนี้ เมจิเปิดดูช้าๆ เธอเงียบไม่ได้หัวเราะ ไม่ได้แซว แต่ใบหน้าแดงระเรื่อขึ้นมาเรื่อยๆ ต้นกล้า นี่เธอวาดเราเหรอ เมจิถามต้นกล้าด้วยน้ำเสียงเบาๆ ต้นกล้าพูดไม่ออกทั้งคำเลย ยิ่งกว่านั้นคืออายมาก และก็กลัว กลัวว่าเธอนั้นจะรังเกียจ กลัวว่าเธอนั้นจะห่างไป กลัวไปหมดทุกอย่างเลย แต่ เมจิกลับยิ้ม ยิ้มแบบอบอุ่นที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลย เมจิก็พูดขึ้นว่า วาดสวยมากเลยนะ เราไม่เคยรู้เลยว่าต้นกล้าวาดรูปเก่งขนาดนี้ คำพูดนั้น ทำให้ต้นกล้าแทบร้องไห้ เพราะมันไม่ใช่คำหัวเราะเยาะ แต่มันเป็นคำชื่นชม ที่โอบหัวใจของเขาไว้เต็มๆ ทำให้ต้นกล้านั้นมีกำลังใจมากขึ้น แต่ความสุขทุกอย่าง ย่อมผ่านไปเร็วเสมอ จนมาถึงวันหนึ่งในช่วงใกล้ปิดเทอม กันได้รวบรวมความกล้าที่จะบอกชอบเมจิต่อหน้าเพื่อนๆหลายคน และในระหว่างนั้นต้นกล้าก็อยู่ด้วย เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ต้นกล้านั้นหัวใจแทบหล่นลงพื้นหน้าชาตัวเย็นชาทำอะไรไม่ถูกเลย กันได้ยื่นขนมให้เมจิแล้วพูดไปตรงๆว่า เมจิ เราชอบเมจินะ มาคบกับเรานะ พอเมจิได้ยินแบบนั้น เมจิก็ทำหน้าตึง สายตาหลบซ้ายหลบขวาไม่สู้หน้า เธอกัดริมฝีปากเหมือนกำลังลำบากใจ แล้วเธอก็ส่ายหน้าเบาๆ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เออ เราขอโทษนะ แต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นกับกันนะ โหพอได้ฟังเท่านั้นแหละ ทั้งห้องเงียบสนิทเลย กันหน้าเสียแต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไร เขาเพียงแค่เดินออกไปด้วยสีหน้าที่ผิดหวังเท่านั้น ต้นกล้า รู้สึกโล่งใจในทันที แต่ก็รู้สึกผิดไปพร้อมกัน เพราะว่าเขาไม่ได้อยากเห็นใครเจ็บ แต่หัวใจของเขาก็พลอยเต้นแรงขึ้นอีกครั้งอย่างห้ามไม่ได้ พอถึงเวลาหลังเลิกเรียนในวันนั้น เมจิได้เรียกต้นกล้าไปรอเธอที่ใต้ต้นจามจุรี บริเวณหน้าโรงอาหาร ซึ่งเป็นต้นจามจุรีที่ใหญ่มาก เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนใครเข้ามาก็เห็นได้อย่างชัดเจน เธอได้ยืนกอดกระเป๋าเล็กน้อย ลมพัดผมของเธอปลิวไสวเบาๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า ต้นกล้า วันนี้ ได้เห็นใช่ไหม ต้นกล้าก็งง แล้วก็ถามกลับไปว่า เออเห็นอะไรหรอ เมจิพูดว่า ก็กันนะสิ ที่เขามาบอกว่าชอบเราอะ ต้นกล้า ทำได้เพียงพยักหน้าไม่กล้าพูดอะไรสักคำ กลัวพูดแล้วเสียงจะแตก เมจิก็เลยเงยหน้าขึ้นมามองเขา แววตาอ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ต้นกล้า เรารู้แล้วนะ ว่าทำไมต้นกล้าถึงวาดรูปเราเยอะขนาดนั้น พอต้นกล้าได้ยินแบบนั้นก็หายใจติดขัดทันที เหมือนลมรอบตัวหยุดพัดชะงักเลย จริงๆนะเมจิพูดต่อ พร้อมกับเอ่ยว่า เราก็ชอบต้นกล้าเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ต้นกล้าให้ร่มเราวันนั้นแล้ว พอเมจิพูดเท่านั้นแหละ โลกทั้งใบเหมือนเงียบไปหมดเลย เหลือแค่เสียงหัวใจของต้นกล้าที่เต้นดังอยู่ในหู เขากลั้นใจแล้วก็พูดช้าๆว่า เออ เราอะชอบเมจิมานานแล้ว นานมากแล้วด้วย พอเมจิได้ยินแบบนั้น เมจิก็ยิ้ม ยิ้มที่ทำให้หัวใจเขาละลายเลย เมจิได้พูดว่า งั้นเราเป็นแฟนกันนะต้นกล้า โห พอต้นกล้าได้ยินแบบนั้นนะ ต้นกล้าแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย แต่เมื่อเมจิยื่นมือเข้ามาจับมือของต้นกล้า มือทั้งอุ่น ทั้งนุ่ม และก็สั่นเล็กน้อย เขารู้ทันทีว่า เนี่ย มันเป็นความจริง ไม่ใช่ความฝัน หลังจากวันนั้น ต้นกล้าไม่ได้นั่งริมหน้าต่างอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะไม่อยากแอบมองอีกต่อไปนะ แต่เป็นเพราะเมจินั้นชอบมานั่งด้วย เวลาแดดอ่อนตกผ่านกระจกเหมือนฉากในภาพวาด เขาก็ยังคงวาดรูปอยู่เหมือนเดิม แต่หลังจากนี้เมจิเป็นคนที่ขอให้วาดเอง บางวันเธอถึงกับขอวาดคู่กันด้วยซ้ำ ความรักของเขาในวัยสิบห้าปี อาจไม่หวือหวา ไม่ใช่ความรักที่สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่สำหรับต้นกล้าแล้ว มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด เป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเขา เหมือนกับต้นกล้าที่แตกหน่อ เป็นต้นอ่อน เพราะได้รับแสงแดดอุ่นๆจากคนคนหนึ่ง คนที่ชื่อว่าเมจิ และนี่แหละคือความลับที่ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปของต้นกล้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบความรู้สึกแบบนี้ไหม และคุณผู้ฟังล่ะ เคยมีความรู้สึกแอบรักใครหรือเปล่า สามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น และเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอจากพวกเรา คูสา พาเพลิน สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ